นึ่ง
สี่หนึ่ง
แล้วก็ เจ็ดห้าครับ
เจ็ดห้า
น้อยนะครับเจ็ดสี่
เจ็ดสี่
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
แล้วก็เจ็ดห้า
แล้วก็เจ็ดห้า
สามตัวมีเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดสี่ห้า
เจ็ดเจ็ดสี่
เจ็ดสี่หนึ่งแล้วก็เจ็ดสี่ห้า
เจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดสี่ห้าเม็ดเดียว เจ็ดสี่สี่เจ็ดครับหน่อย
เม็ดเดียวเจ็ดสี่สี่เจ็ดนะ
ส่วนลาววันนี้ไม่มีนะครับเนาะลาวเขาไม่ออกครับพี่น้องทางสปปลาวบ่มีนะครับฝากให้
นะครับ
พี่น้องทางสปปลาวเนี่ยน้อยนะครับเนาะ
ก็ไม่มี
ก็ได้ตัวเดิมหน่อยตัวเดิมทั้งบนทั้งล่างก็คิดว่ามันจะออกตัวเดิมครับอ่า
น้อยตัวเดิมเนาะ
นะส่วนไทยอย่าลืมนะครับเนาะ
ตัวเดิมตัวเดิมวันไหน
ครับเนาะ ทูบไปท่านผู้ชม
ทูปไทยครับ
อันนี้เลขธูปไทยนะคะ วันที่สิบหกมีนาเนาะ เลขธูปปู่นะคะ
เลขธูปปู่องค์ดำ
เม็ดเดียวไปเลย
ธูปปู่สิบหกมีนา
ก็ย้ำทุกครั้ง
หกสิบเจ็ดครับ
ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทาง
แปดศูนย์เจ็ดครับ
ประกอบการซื้อลอตเตอรี่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ซึ่งเลขนี้ไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าออกตัวไหนนะครับถ้าชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะ ว่าอ่าเฮ็ดยังก็ได้อย่าไปอย่าไปให้เจ้าของเดือดร้อนครับถ้าเลิกได้ก็ขอให้เลิก นะครับเบาได้ก็ขอให้เบา ถ้าเบาและเลิกไม่ได้ก็ขอให้ถูกสิบสองล้านสามสิบล้านเด้อพี่น้องเด้อสาธุเนาะ
นะครับ
นี่แหละถ้าเลิกได้ก็เลิกนะครับเบาได้ก็ขอให้เบานะครับเนาะทุกอย่างมันมีเข้ามีหลุดเราก็ต้องระวังความเสี่ยงด้วยแต่ เมื่อปีที่แล้วอาจารย์เริ่มเข้างวดแรกก็งวดนี้แหละนะครับเนาะอ่าปีที่แล้วนะครับงวดนี้ก็จะปูทางไปทางธูปเพราะว่าเก่ากับศูนย์มันค่าเถียงกันอยู่ครับ ธูปก็เลยลอยมากก่อนนะครับเนาะเอาเพื่อมีทุกคนโชคดีเป็นเศรษฐีนะครับเนาะ อ่าเลิกได้ก็ขอให้เลิกเบาได้ก็ขอให้เบาแต่ว่างวดนี้มีความตั้งใจว่า มันจะสงกรานต์แล้วหรือว่าปีใหม่ไทยก็อยากหาค่าน้ำมันให้พี่น้อง กลับบ้านเกิดกลับกลับบ้านนอกเขาเนาะ เอาเงินก้อนนี้ถ้ามันได้นะก็เอาไปฝากลูกฝากเต้าฝากพ่อฝากแม่ใครที่อยู่กับตากับยายก็อาจจะฝากตาฝากยายใครอยู่กับปู่ย่าก็ฝากปู่กับย่านะแล้วก็ไปฝากคนที่รักครับ ปีใหม่สงกรานต์เขาได้กลับนี่เขาก็อาจจะได้เงินค่าน้ำมันเนาะพี่น้องหรือว่าได้ค่าเนื้อย่างได้ค่ากินเลี้ยงได้ค่าเราค่าเบียร์เอาก็ตั้งใจให้พี่น้องเอาเงินก้อนนี้ไปฝากพ่อแม่นะครับก็อย่าลืมนะครับจะเบาๆ มีสติในการเล่นนะครับเนาะอาจารย์นอตตี้ไม่เคยสั่งให้ทุกคนไปอัดส่วนที่ชอบพูดว่าห้าแสนนี่คือความคิดของอาจารย์ความน่าจะเป็นของผมคนเดียวส่วนคนอื่นเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่ามันมีเข้ามีหลุดครับเปอร์เซ็นต์มีแค่สองอย่างครับเพราะ เขาก็รุดตะบักให้โลมีต่ำกับสูงเขายังแข้งมาถึงเลยพี่น้องเลขนี้ตั้งร้อยตัวคุณเด้เข้าที่ไปแท้งถึงง่ายๆมันกับแมนนะครับคนจะถูกนะครับไม่จำเป็นต้องเอาเลขอาจารย์ก็ได้คนจะถูกซื้อเลขตัวเองรอบตัวก็ถูกครับอ่าส่วนนี้ก็เป็นแนวทางใครชอบก็ ตามไปนะครับเนาะคนจะถือเลขซื้อใบเดียวกันรวยได้ครับลอตเตอรี่นะครับเนาะหรือว่าใครชอบตัวไหนใครมีตัวไหนในใจก็สามารถซื้อได้ไม่จำเป็นต้องเอากับอาจารย์น๊อตตี้ก็ได้นะครับนึกเอาได้นะครับเนาะ เพราะว่าอยู่นี่ก็เป็นการคาดการณ์การวิเคราะห์การคำนวณนะครับตอนนี้ไม่ใช่การคาดเดาแต่เลขทุกเลขมีที่มาที่มาคืออันนี้จุดธูปนะครับบางคนมาเม้นว่าธูปโรงงานเขาเขียนมาแมนครับโรงงานเขากับพิมพ์มาแหละครับปูคงพิมพ์ให้บ่ได้ดอกพี่น้องเออแต่ว่าเรากะขอพรน้ำเล่าเนาะกับจ้างจุดแม่นนะครับอ่าเนาะก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับส่วนคอมเมนต์ลบๆช่วงนี้ก็ เหมือนเดิมครับก็ยังเม้นเหมือนเดิม เออก็ไม่รู้จะว่ายังไงอ่าเมื่อไหร่จะพอสักทีผมต้องบอกไว้ก่อนว่าช่วงนี้ผมไม่ได้เอาคลิปผมไปลงใน TikTok นะครับได้เห็นก็คือเขาก็ไปนะครับเนาะเออไม่ต้องเป็นห่วง นะครับแล้วก็เลขนะครับผมก็ลงอยู่ที่ YouTube อยู่ที่ช่องตัวเองเนาะพอพวกเราก็นี่คืองานของเราเหมือนกันนะครับในการทำ YouTube กับเป็นแนวทางฝากไว้เป็นการบ้านนะส่วนน้อยวันนี้คิดว่าออกตัวเดิมสี่เจ็ดกับสี่หนึ่งคิดว่าออกตัวเก่าครับพี่น้อง
น้อยวันนี้นะ
แล้วก็มีความตั้งใจว่าเรามีโอกาสแค่สองงวดแล้วก็สามงวดที่จะหาค่าน้ำมันเหมือนปีใหม่อาจารย์พูดอาจารย์ทำได้นะอ่าจำได้ไหมอาจารย์ก็ทำได้นะครับช่วงนั้นนะเก้าหนึ่งให้เต็มๆเลยนะครับ งวดนี้ก็คิดว่า สงกรานต์เคยให้เก้าศูนย์หกถูกนะครับเลขเด่นกับก็เคยเก้ากับศูนย์เหมือนเดิมนะครับ ก็น่าจะตัดสินใจเป็นศูนย์นะอ่าตอนแรกปล่อยเก้าไปเนาะใครชอบเก้าก็ไม่ไม่ผิดครับมีโอกาสมาหมดเพราะว่าปีนี้ปีงูใหญ่ด้วยเก้าอาจจะมาทั้งปีก็เป็นไปได้ ก็ถ้าอาจารย์เอาศูนย์ก็จะมีศูนย์เก้ากับศูนย์สองนะครับที่เป็นตัวเด่นแล้วก็ศูนย์หก ตำนั่นแหละครับกลับหัวไปใครชอบศูนย์ห้าก็ซื้อได้แต่ว่ามันเริ่มดังแล้วศูนย์ห้า เก้าศูนย์ห้านี่อั้นไปแล้วก็อาจารย์น่าจะเปลี่ยนไปก็น่าจะเป็น อ่า อ่า เก้าศูนย์หกนะที่ปล่อยวันแรกนะคิดว่านั่นจะเอาตัวเดิมนี่แหละจะไปคิดมากแล้วก็ศูนย์เก้าสองอะไรเงี้ยส่วนตัวหนึ่งที่ปล่อยไปก็เป็นอะไรนะก่อนหน้านั้นปล่อยศูนย์สองห้าไปบอก อ่า ศูนย์สองห้ากับเก้าสองห้าอ่าใครมากก็ได้ครับแต่ว่ามันจะเยอะทุกคนก็ยิ่งพูดมันก็ยิ่งเยอะนะครับเหมือนอาจารย์แหละทำไมต้องเยอะก็เพราะเราไม่รู้ว่าออกตัวไหนเราพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วนะครับเนาะแต่บางคนก็จะมาเม้นว่าร้อยวันร้อยเลขผมต้องบอกก่อนครับ ถ้าถึงร้อยเลข มาเตะปากได้เลยนะครับเราก็ให้ไปไม่กี่ชุดนะครับก็ยังบอกว่ามันเป็นการวิเคราะห์นะครับ ถ้าผมรู้ว่ามันออกตัวไหนเนี่ยผมจะลุ้นทำไมล่ะ ใช่ไหมผมก็บอกญาติพี่น้องผมซื้อนะครับเนาะก็เป็นแนวทางและกันฝากไว้เป็นการมาใครที่ติดตามก็อย่าติดตามแค่เรื่องหวยให้ติดตามสิ่งที่อาจารย์ทำประโยชน์ให้สังคมด้วยนะครับเนาะ ส่วนหลายคนนี่บอกว่านี่คือความงมงายการมอมเมาต้องบอกก่อนว่าไม่ได้มอมเมาเพราะเราบอกอยู่ว่ามันเป็นแนวทางถ้าเลิกได้ขอให้เลิกดีกว่าครับ นะไม่มีใครรวยจากการพนันถ้าไม่ถูกรางวัลที่หนึ่ง ต้องกล้าพูดเลยนะครับได้วันนี้วันหน้าเขาก็เอาคืนถ้าเบาได้ก็ขอให้เบาถ้าเลิกไม่ได้เบาไม่ได้ก็ขอให้ถูกสิบสองล้านสามสิบล้านหกสิบล้าน หกล้านอย่างเงี้ย นะครับ นี่แหละก็คือคนเท่าเนี่ยบางคนเขาไม่ได้ติดพนันนะที่เขาเล่นหวยเนี่ยเพราะเขาหวังว่าสักวันเขาจะโชคดีแล้วเขาจะร่ำรวยนะครับเนาะก็ซื้อได้นะแต่อย่าไปซื้ออย่าไปขายบ้านขายรถขายนาซื้ออย่าไปบ้าต้องใช้สติอย่าไปทุ่มขนาดนั้นนะครับอย่าไป เราเชื่อได้ศรัทธาได้แต่อย่างงมงายความงมงายก็คือการเชื่ออย่างไม่มีสติเชื่ออย่างไม่มีเหตุผลแต่เชื่อแล้วจะไม่ให้คนด่าว่างมงายคือเราต้องมีสติทุกย่างก้าวนะครับเนาะส่วนใครที่ชอบใครที่รักก็ขอให้ดู ใครไม่ชอบ อาจารย์ก็ขอแนะนำว่าอย่าทำอาจารย์ขออโหสิกรรมให้ทุกคนที่ด่าผมผมอโหสิกรรมให้หมดครับ ก็ขอผมไม่รับแล้วกันไปตกอยู่ที่ทุกท่านนะครับเนาะ ผมก็ว่าเอาเวลาที่มาด่าผมเนี่ย ไปจัดการชีวิตตัวเองนะครับเนาะเพราะว่าถามว่าผมเคยทำอะไรให้สังคมดูได้ครับผมกล้าพูดเลยว่าผมเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนดีอยู่ณตรงนี้นะครับคลิปที่ดังตอนนี้ก็คลิปบ้านยายไฟไหม้ที่อุบลไปดูนะครับแล้วทุกคนจะเปลี่ยนความคิดเองนะครับบางคนอาจจะไม่ชอบเราเพียงเพราะฟังเขามาจำเขามาหรือว่าอาจจะเห็นท่าทางลีลาที่อาจารย์ชอบคุยชอบพูดมันอาจจะเหมือนคนขี้โม้คนขี้อวดคนที่แบบ อ่านิสัยไม่ดีแต่ถ้าทุกคนได้มาดูมาสัมผัสจะรู้เลยว่าตัวจริงครับเรามีความอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็เป็นคนดีนะครับผมกล้าสาบานว่าผมเป็นคนดีนะครับถูกเลขก็ไม่ต้องเอามาให้อาจารย์นะครับเก็บไว้ใส่ครับผู้ใดอยากทำบุญถือสายกับจังว่ากันเนาะพี่น้องจังมา ตอนนี้กกใหม่ไผมีต้นกกใหม่ในโฮมกับเอามานะครับเด้อเพราะว่าช่วงเมื่อกี้ อ่าคนเหยียบตายเหมือนขับไปอยากทำบุญอย่างนั้นเพราะว่า อาทิตย์หน้านะครับเราจะ ไปโรงเรียนสามัคคีเด้อนะครับมีก๋วยเตี๋ยว
วันไหนครับอาจารย์กำหนดวัน
ก็เดี๋ยวผมแจ้งลงกลุ่มเลยนะครับมีก๋วยเตี๋ยวมีขนมอะไรเราก็ไปช่วยกันแจกเรื่องสื่อการเรียนก็เดี๋ยวจะไปทีละโรงเรียนก็ถือว่าได้ทุนครับ ฮะ อ๋อแม่นไป
แนวทางนะคะฮานอยวันนี้นะคะทุกท่านเนาะ
แม่นเขาสั่งมาเอามาลงนี่ใช่แม่นลงนี่ครับ
อ่ะเตรียมแคปนะคะอ่ะแคปไว้เลย รูดเจ็ดนะคะเจ็ดหนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดห้านะคะ
แม่นครับเดี๋ยวไว้นี่มันใหญ่ครับบ่
เม็ดเดียวเจ็ดสี่สี่เจ็ดนะคะ
บ่น่าจะลงได้อยู่มั้งครับยังไง
ส่วนสามตัวนะคะเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดสี่ห้านะคะ
แม่แม่น
สามหน่อยนะคะ เน้นไปที่หน่อยปกตินะคะแนวทางของอาจารย์นอตตี้นะคะทุกท่านอ่ะ
ก็ เราจะไปเติมบุญเพราะว่าตอนนี้ผมถือว่าพลังบุญ
ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะ
หมด หรือว่ามันใช้ไปเยอะแล้วก่อนหน้านี้เลขมันก็เข้าหนักมาก
ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ต้องกล้าพูดเลยว่า